อัญญา อัญญาดูแลพี่ไอวาหน่อยพี่ไอวาไม่สบาย
นิดหน่อยนะคนสวยนะ
ไม่เอา ไม่เอา
38อยู่นะเนี่ยทำไม
เอาจูจูไหม
จับแล้วก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะ
เอาจูจู
โอ้ข้างนี้
อยากเอาจูจูไหมไม่เอา
ไม่เอาค่ะ คนนี้ไม่เป็น
ถือให้พี่เอวัน
หนูจุ๊บเลยลูกเก่งค่ะ
ถือแก้วน้ำให้พี่เอวัน
รอให้พี่กินเสร็จแล้วเอาน้ำให้
อ่ะกินจุยๆโอ้น้องบริการอ้ำ น้อง
กินน้ำกินน้ำไหม
อายาขอทิชชู่หน่อยค่ะ
โอเค
อัญญา อัญญาดูแลพี่ไอวาหน่อยพี่ไอวาไม่สบาย
มาไป
ดูพี่ไอวา วัดได้เท่าไหร่
เดี๋ยวสิยังวัดไม่ได้เลย
อ๋อ
แบตหมดมั้ง
เอาจูจูไหม
เอาจูจูไหมหรือจูจู
ไม่เอา
กินแล้วหายเลยนะ
มา ติดหน่อยติดหน่อยนะคนสวย
ไม่เอา ไม่เอา
38อยู่นะเนี่ยทำไม
เอาจูจูไหม
จับแล้วก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะ
เอาจูจู
โอ้ข้างนี้
อยากเอาจูจูไหมไม่เอา
ไม่เอาค่ะ คนนี้ไม่เป็น
ไม่เจอฉัน
เอาไม่สิจ้ะ
น่าสงสาร
ไม่เจอฉัน ไม่ให้
เขาบอกว่าน่าสงสารแล้วเปล่า
ให้
ไหนตรวจให้พี่เอวา
ที่หู
อ๋อว่าเป็นหมด เป็นหมด
เอาแบบหมด
เป็นหมด
ทำไงดีนะ
ไหมเนี่ยพี่วาตัวร้อนไหมจับสิ
ไหนไหนทำหูตัวเองดิ
จับสิพี่วาตัวร้อนไหม
ไหนน้องจับหัวซิจับหัวพี่ไอวาซิ
ตัวร้อนไหมไม่ใช่ไม่ใช่ให้จับ
นี่จับอย่างนี้จับอย่างนี้เนี่ยพ่อจับให้พ่อจับให้ อย่างนี้ โอเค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 
ร้องไห้เลย
ร้องไห้ อัญญาถามพี่ไอวาซิว่ากินยาไหม
เจ็บไหม
มาพี่วากินยาลูกมา
ชีโบไป ชีโบไปไหน ชีโบไปไหม
พี่วามา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ชีโบไปจี
พี่วานี่ค่ะ โอ้พี่วาเก่งพี่วารู้พี่วาต้องกินยาพี่วาจะได้หายใช่ไหม โอ้
พอแล้วอัญญาพอแล้ว
อายาถือให้พี่เอวัน
หนูจุ๊บเลยลูกเก่งค่ะ
รอให้พี่กินเสร็จแล้วเอาน้ำให้
อ่ะกินจุยๆโอ้น้องบริการอ้ำ น้องเก่งค่ะ เก่งเก่งค่ะ
เก่งๆไอวาไอวาหายเร็ว
กินไหมคะ
มัม
กินไหมคะ
ไม่เอา ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นเหรอ
ไม่ขึ้น
น้องคนน้ำบ้า
ให้พี่ไอวาวัดบ้าง
อ่ะให้พี่วาวาวัดบ้างสิคะอย่าให้พี่ลอง
พี่ไอวาอยากวัดไหม
พี่วาลองเล่นไหมคะ
จะไม่รู้เขาเป็นคนประกอบเป็นโมเดล
แบนหมดแล้ว
เป็นโมเดล ไม่มีแล้ว
มีเอามาให้พ่อมาเอามาให้พ่อมา
ไม่มีแล้ว เอาให้ยาก่อน
โอ้นอนพักนะลูก
ไอวาไปนอนดีกว่าลูกปะ นอนกับพ่อแม่นอนกับพ่อแม่ อัญญามาตรวจพ่อได้ไหม
ไม่จำเลย
ว่าไงคะ
ไม่จำเลย
มาตรวจพ่อได้ไหม
ไม่จำเลย I think he's a chicken.
ไหนมาตรวจพ่อหน่อย
I think he's a chicken. I think he's a chicken. I want chicken.
ตรวจพ่อหน่อย
เขาเป็นหมดแล้ว
หืม
เป็นหมดแล้ว
เป็นไหมคะ
เป็นหมด เป็นหมด เข้าไปในน้ำ เป็นหมด ใจล่ะ นะ
ถามว่ากินขนมไหมนั่งไหม
พี่เขาก็ถามว่าพี่วาไปไหน
อันนี้เขาบอกไม่เอาดูดีปากแดงเลย
เป็นห่วงพี่วาเหรอคะเนี่ย
พี่วาไม่สบาย
เราต้องยืนเราพี่จะ
กินไหม
ไม่กินหมด
กินหมด
น่ากินหมด
แล้วพี่วาเป็นอะไร พี่วาไม่สบาย
ปากให้ลูกปากที่เลอะมากเลย
กินนาน
ไม่ได้แล้ว
ตรงนี้เราพี่เป็นห่วง
อุ้ยไฟขึ้นไวมาก
พี่อะจะชี้กระรอกให้เรากิน
อัญญาเรียกพี่อีกทีได้ไหมเรียกพี่กินขนมอีกทีได้ไหมคะ ไหนถามหน่อยได้ไหม
จะถามมาไหม
ฮะ มามีพาไอวามาหน่อย
เดี๋ยวอัญญาเรียกพี่วากินหนมเลยนะ
เดี๋ยวสี่หมิมาแล้วแบบนี้พาพี่วาพอดีเลย
ไอวาไม่สบายเหรอ
ฮะ
ไอวาไม่สบายเหรอ
ใช่
ชวนพี่วากินหนม
กินหนม กินหนมไหม กินหนม
นี่ทำหกตรงไหนก็หล่อเราอะ
แต่จะหล่อมากถ้ากินข้าวเองเหรอลูก
กินข้าวเองเขาทำอย่างนี้แล้วเขาก็หยิบกิน
น้องยิ้มให้พี่ด้วย
ใช่หรือเปล่า
ใช่ปะ